เมื่อคืนนี้นะฮะขณะที่กำลังไถ โทรศัพท์มือถือหาข่าวอ่าน นะครับก็ไปเจอข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง นะฮะเป็นข่าวเรื่องของการซื้อขายตัวผู้เล่นนี่แหละนะครับ รายงานเขาบอกว่า วูฟฮะต้นสังกัดของรูเบนเนเวสนะครับมิดฟิลด์ที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมายปองอยู่อีกคนหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าพลาดตัวแฟรงกี้เดยองนะครับเป้าหมายก็จะต้องเบนมาที่รูเบนเนเวสแบบเต็มตัวเลยนะครับปัญหาคือ ทีมหมาป่านี่ตั้งค่าหัวของรูเบนเนเวสไว้เนี่ยผมอ่านนะในขณะที่อ่านอยู่เนี่ย พออ่านปุ๊บพอเจอข่าวนี้โอ้โหไอ้เหี้ยตาถ้าถลนออกนอกเบ้านะเขาตั้งค่าหัวไว้ ไม่มากไม่มายสักเท่าไหร่ฮะ เจ็ดสิบล้านปอนด์ไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยเอาตายเลยเหี้ยตอนแรกนึกว่าสี่สิบห้าสิบล้านก็น่าจะซื้อได้นะฮะที่ไหนที่ไหนได้พอวูฟเขาระแคะระคายเขารู้ว่าทีมที่อยากจะได้นักเตะของตัวเองเนี่ยเป็นทีมที่ร่ำรวยมั่งคั่งเงินถุงเงินถังอย่างปีศาจแดงโอ้โหแม่ง ฟันหัวแบะเลยล่อไปเจ็ดสิบล้านไอ้เหี้ยนะฮะนี่ก็เป็นข่าวที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะพูดถึงเรื่องของลิเวอร์พูลบ้างนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ต้องบอกว่า ไปไม่สุดนะ นะเหมือนขี้ไม่สุดเหมือนกันเพราะว่าจากสี่แชมป์เนี่ยเหลือสองเหลือสองแชมป์แล้วก็เป็นสองแชมป์ที่บอลถ้วยภายในแล้วก็ถ้าเทียบจากฟอร์มการเล่นอันเปล่งปลั่ง นะครับเทียบกับมาตรฐานเนี่ยผมถือว่า ขาดทุนกำไรนะขาดทุนกำไรคือประสบความสำเร็จแหละแต่ ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นดูจากคุณภาพทีมดูจาก รูปแบบการเล่นนะมาตรฐานทุกอย่างมันน่าจะได้แชมป์มากกว่านี้เพราะฉะนั้นเจอร์เก้นคล็อปเขาประกาศแล้วนะว่าฤดูกาลหน้า ปรับปรุงทีมแน่นอนนะครับทำให้ทีมมีความแข็งแกร่ง มีความ น่ากลัวน่าเกรงขามมากขึ้นแล้วก็ต้องหาตัวแทนของซาดิโอมาเน่ ที่กำลังจะย้ายออกไปด้วยนะก็ ตำแหน่งที่ พวกพี่ๆต้องการนะตำแหน่งที่เด็กหงส์ทุกหมู่เหล่าเรียกร้องนะก็คือ ศูนย์หน้าตัวเป้านะกองหน้าตัวเป้าในความหมายของกองหน้าตัวเป้าแบบแฮร์รี่เคนอะไรแบบนั้นเลย นะฮะไม่ใช่แบบ false nine แบบโรเบโตฟิมิโน่ไม่ใช่แบบกองหน้ากึ่งปีกอย่างโมซาร่าหรือซาดิโอมาเน่เอามาเล่นไม่เอาแบบนี้แล้วนะครับเด็กหงส์ต้องการให้ทีมตัวเองเนี่ยซื้อศูนย์หน้าที่เป็นธรรมชาติศูนย์หน้าตัวเป้าจริงๆเนี่ย มาร่วมทีมซึ่ง ก็ตามข่าว นะแล้วผมก็พูดเรื่องนี้ไปพอสมควรแล้วนะก็เป้าหมายเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นแหละก็คือ ดาร์วินนูนเยสนะครับกองหน้าทีมชาติอุรุกวัย วัยกระเตาะนะครับอายุใช้งานยืนยาวฟอร์มการเล่นร้อนแรงแล้วก็ลิเวอร์พูล ได้เจอฤทธิเดชของนูนเยสเนี่ยโดยตรงมาแล้วในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมมองว่าถ้าถ้าลิเวอร์พูลได้หน้าเป้าจริงๆนะแล้วก็ลงเล่นเนี่ยนะครับลงเล่นแบบเป็นสม่ำลงเล่นแบบถาวร มันจะเกิด ความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะเป็นหน้าเป้าที่สามารถผลิตสกอร์ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำฤดูกาลหนึ่งต้องมีสักประมาณสิบห้าประตูเป็นอย่างต่ำอะไรแบบเนี้ย นะครับลองนึกดูสามประสานในแนวรุกของลิเวอร์พูลทางขวาเป็นซาร่า ทางซ้ายเป็นลุยดีอาร์สสลับกับเดียโก้โชต้าแล้วก็หน้าเป้าเป็นดาร์วินนูนเยสนะมันก็จะทำให้ทีมมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นแต่จะให้แบบครบเครื่องเลย ครบเครื่องขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะครบเครื่องต้มยำ ก็ต้องมีมิดฟิลด์ตัวรุก อีกสักคนหนึ่ง นะลองนึกภาพตามผมนะครับ นะปัจจุบันลิเวอร์พูลมี สาม สามมิดฟิลด์ใช่ไหมฟาบินโญ ติอาโก้แล้วก็เฮนเดอร์สันลองลองเอาเฮนเดอร์สันหรือติอาโก้เนี่ยออกมาสักคนหนึ่งแล้วใส่ นักเตะแบบสตีเวนเจอราร์ดลงไปดูโอ้โห นะใส่ นักเตะมิดฟิลด์แบบเควินเดอร์บรอยลงไปดู บอกได้คำเดียวนะครับว่า ดาวเลยน้อง <laughs> น่ากลัวมากฮะแล้วก็อยู่เฉยไม่ได้นะลิเวอร์พูลฤดูกาลหน้าเพราะแมนซิตี้เขาได้ฮาแลนด์มาลิเวอร์พูลต้องต้องได้สองตำแหน่งเนี่ยครับ